สวัสดีทุกท่าน จะพยายามดักปลา ไปขึ้นรถ ไปขึ้นไป กระโดด เกาะดีๆนะ หมาน่ะ เข้าใจไหม ลงไปต่อจันนะท่าน เอาไปเพิ่มอีกสองตัววันนี้ ต่อวันละสองตัวสามตัว มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ จะมีปลาหรือเปล่า โอ้ รถคันนี้มันโดดดีมากเลยทุกท่าน ต้องใส่โช้ค ต้องซื้อโช้คมาใส่ จิ้มไว้แล้ว จิ้มเอาไว้ในตะกร้าแล้ว โช้คสำหรับรถสามล้อ นิ่มๆ แต่ว่าราคาสูงอยู่นะท่าน เฉพาะโช้คเนี่ยเกือบ 3,000 เลย โช้คแพงมาก ผมนึกว่าโช้คนี่ 700-800 2,800 โช้คแบบของแบรนด์อะนะ เขารับประกันเป็น 10 ปีเนาะ ลองซื้อโช้คมาใส่มันก็เด้งนะท่านนี่ คนขี่ข้างหลังไม่ได้เลย มันกระเด้ง ต้องใส่โช้คก่อนมันถึงจะนิ่มเหมือนรถสามล้อสกายแล็บอะนะ เหมือนรถตุ๊กๆอะนะ มันจะนิ่ม อันนี้มันกระเด้งนะท่าน ขนอะไร เมื่อวานนี่ขนกระเบื้องนี่ไม่กล้าวิ่งไวเลย กลัวกระเบื้องแตก มันจะไม่เหมือนซาเล้งเนี่ยมันนิ่มนะ นะ มาลุ้นกัน หมานหรือเปล่า ดอกแรก ไม่หมาน ตัวแรกไม่ได้ทุกท่าน เดี๋ยวเราไปยามดักปลาให้ครบทุกตัวก่อน ตัวสองก็ไม่ได้ ตัวสาม ตัวสามก็ไม่ลั่น ไป ไม่หมานเอาซะเลย ตัวสี่ ตัวสี่ก็ไม่ได้ ตัวห้า ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าได้ไหม ตัวที่ห้าก็ไม่หมาน เออ ฮะ ตัวที่หก ตัวที่หกนี่ต้องลงจากรถดู ตัวที่หกก็ไม่ได้ ข้าวลงยังไงเมื่อกี้นี่ ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดก็ไม่ได้ เอ้า ไม่มีตัวไหนได้เลย วิ่งเร็วๆ ลองวิ่งเร็วๆ โอ้ มันขวางหน้ารถอยู่ ไปดู เผื่อมันได้ปลา หรือว่าใส่จันแถวๆนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปใส่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ เผื่อมันได้ปลา นี่เอาของมาใส่แล้วครับ ไม่ได้ปลามา ถ้าวันนี้ไม่ได้อีกก็เป็นวันที่สองที่ไม่ได้ปลา ใส่หลายตัวแล้วไม่ได้หรือเปล่า มีส่วน เมื่อวานนี่หมานตรงนี้ละปลาดุก วันนี้จะหมานอีกหรือเปล่านี่ ไม่หมาน ตัวโน้นล่ะ นี่ทุกท่าน กับดักไม่ทำงาน ตัวโน้นล่ะ เฮ้ย ตัวโน้นทำงาน <laughs> เออ ลั่นตัวหนึ่งทุกท่าน ไปดูเช็คของ เฮ้ยมีรถกระบะใครผ่านมาตรงนี้เฮ้ย มีรถกระบะคนมาด้วย เราจะไปได้หรือเปล่า โอ้ไม่คิดว่าจะมีรถกระบะใครผ่านมาทางนี้มันทางมันแคบไง จะไปได้หรือเปล่า กระปูเข้าทุกท่าน เชือกขาดเลย ได้กระปูสองตัว ดูรถกระบะเขาจะผ่านไปได้หรือเปล่า ผ่านไปได้ไหม ได้อยู่โอเค ไอ้ขี่รถกระบะมาทางนี้ฮะ ปกติรถกระบะมันจะมาไม่ได้นะทางนี้เนี่ยมันแคบ ถ้ามาได้ก็ ต้องแลกกับ พวกกิ่งไม้ขูดรถอ่ะนะ รถจะเป็นรอย ได้กระปูสองตัวพี่น้องเอ้ย ตัวย่างกิน กระปูเข้าเลยงานงอกเลยเชือกจะขาด เชือกขาดแล้วเส้นหนึ่ง เชือกกลไกด้านใน เหลืออยู่เส้นเดียว เชือกขาดไอ้เชือกเอ็นนี่ มันกัดเชือกเอ็นขาด หลังเอาเชือกใหญ่ๆแล้วล่ะ ไปต่อไว้เหมือนเดิมทุกท่านเลย ไม่หมานเช้านี้ ไม่ได้ปลาได้ปูสองตัว ไม่มีปลาตัวไหนเข้าเลย เชือกมันขาดเส้นหนึ่งมันเหลืออีกเส้นหนึ่ง จริงๆมันต้องสองเส้นมันถึงจะหมาน มันถึงจะเข้ามันถึงจะรัดดี แต่เหลืออีกเส้นหนึ่งก็ยังได้อยู่ ได้ไม่เต็มที่ ไป เราก็ไปหาที่ใส่จันต่อเพิ่มผมเอาลงมาสองตัววันนี้ เอาลงตัวใหม่มาสองตัว เอาฝากไว้ที่นี้ทุกท่านดีครับ